เรามาดูฝนตกกัน ตกแรงมากด้วย สุดยอดเลย ตกแรงจริงๆ เห็นไหม ตกอีกแล้ว มิน่ามันถึงร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ตกมาแล้ว เราจะอยู่บนเรือ ดูน้ำฝน โอ้ ฝนสาด เรามานั่งดูฝนตกกัน เนี่ย ลูกค้าก็บ่มี เงียบ นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆ ออกมาถ่ายก็ดีกว่า ตกแรงมากเลยค่ะ ต้นตีนเป็ด บ้านหลังใหญ่ โอ้ จะตกน้ำท่วมเหมือนวันนั้นอีกแล้วสิ เนี่ย คิดถึงบ้านจังเลย ถ้าตกแบบนี้ ไม่รู้ในบ้านฝนเปียกหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปดูเลย ตกแบบนี้ถ้าอยู่บ้านนอกเราก็ไปจับปลากัน ปลาเยอะ นี่เราอยู่บนเรือกันนะ เรานั่งอยู่บนเรือกัน ไม่มีอะไรที่แน่นอน จากที่สวยงามก็จะกลายเป็นที่ว่างเปล่า มาแล้วเศร้า นี่เราอยู่บนเรือกันนะ มองไกลๆก็จะเหลืองอร่ามไปหมดเลย ทองอุไร สุดยอดจริงๆ อยู่เงียบๆเหงาๆ อยู่แบบเหงาๆ อยู่แบบเศร้าๆ ต้นไม้ อ้าว ฝนรั่วแล้ว เปียกผ้าถุงหมดเลย ไม่ได้ดู เปียกหมด หนาวไหมดาด้า หนาวไหมลูก หนาวไหม หนูหนาวไหมฝนตก อ้าว นางเอก อยู่บนเวทีซะแล้ว แฟนไอ้ดาด้า เขารักกันนะเนี่ย ดาด้ามีแฟน ชื่อไอ้ดำตาเหลือง ดาด้า ว่าไงลูก อ๋อ หนูหิวข้าวเหรอลูก ดาด้าหิวข้าวใช่ไหม ว่าไงลูก ว่าไงครับ หิวข้าวใช่ไหมลูก หิวก็กินเม็ดดิ เม็ดเอามาวางไว้ให้แล้ว ไปไหนอะ ไปไหน อ๋อ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย อ๋อ สุดยอดเลย ยืดเส้นยืดสาย นอนอิ่มแล้ว อ้าว กินข้าว ข้าวคลุกปลาทู ข้าวคลุกปลาทูแล้ว ดาด้า กองเหล็ก กองสังกะสีเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปเดินไปดูที่บ้านก่อน เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฝนตกแรงขนาดนี้ เปียกหมดแล้วมั้ง เครื่องเสียง ลำโพง เปียกหรือเปล่า โอ้ย ฝนเปียก ฝนเปียก วิ่ง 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 ตาย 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 โอ้ย เนี่ย รื้อเสร็จก็จะเหลือแต่โครงอย่างนี้ เหลือแต่โครงแบบนี้ ฝนตกแรงนะเนี่ย พังเลย อยู่กระต๊อบ กระต๊อบน้อยคอยนาง ว่าไงลูก ว่าไงครับ เฝ้าแต่บ้านนะลูก เฝ้าแต่บ้านเลยนะ ไม่ไปไหน ไม่ออกไปไหนเลย เฝ้าแต่บ้านเลย เดี๋ยวลงมานะ ฝนตก ไอ้นินจา โอ้ย คิดถึงจังเลยใช่ไหม คิดถึงแม่มากใช่ไหมลูก นินจาไม่มีเพื่อนใช่ไหมลูก นินจาไม่มีเพื่อนแล้วก็มา อ้าว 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 พระเอกเรามา เน่ ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา พระเอกเรามา ไม่เอา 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 อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน ไม่เอานะ ไม่เอา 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 ห้ามทะเลาะกัน ไป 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 อย่าโมโหให้กันแบบนี้ พอ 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 จบ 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 โอ้ย อย่านักเลงเลย นินจาเอ้ย ตัวเล็กนิดเดียว วิ่งตามแม่ตลอด ฝนตกแล้วกลัวฝน พอแล้ว พอแล้ว น่ารักมาก ไม่เอา เราอย่าทะเลาะกันดิลูก ทะเลาะกันไม่ดีนะ ไม่เอา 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 ลูก ไม่เอา สวัสดีค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ บ๊ายบาย